ค่ะขั้นตอนในการทำใบงานออนไลน์นะคะ ในรอบนี้ไม่ต้องใส่รหัสนะคะ สามารถกดเข้าลิงก์นะคะ แล้วก็ทำใบงานพิมพ์ชื่อแล้วสามารถส่งได้เลยค่ะ วิธีการทำก็คือให้ท่านผู้ปกครองนะคะ กดเข้าไปในลิงก์ที่แนบให้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะของใบงานขึ้นมานะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เด็กๆนะคะ กดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงชื่อค่ะ แล้วให้พิมพ์ชื่อนะคะ ใช้แป้นพิมพ์มือถือพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ชื่อให้เรียบร้อยเสร็จแล้วใส่นามสกุลค่ะ จากนั้นให้ใส่เลขที่ค่ะ เมื่อกรอกชื่อนามสกุลเลขที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มในการทำใบงานเลยนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในห้องครัว การใช้อุปกรณ์ในห้องครัวที่เหมาะสมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ใช้อุปกรณ์ได้เหมาะสมนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 แม่ใช้มีดเล็กหั่นกระดูกหมู ข้อนี้ปฏิบัติถูกหรือไม่ ถ้าถูกให้ติ๊กไปในช่องสีฟ้าว่าถูกนะคะ ถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะคะ สมมติว่าคุณครูเลือกไปประมาณนี้ 1 2 3 นะคะ อ่านไปครบ 8 ข้อ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้ว ด้านล่างค่ะคำว่า finish นะคะ แปลว่าเสร็จก็กด ก็จะขึ้นกล่องข้อความมาแค่ช่องเดียวก็คือให้พิมพ์ชื่อ แล้วก็นามสกุลอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็กดเซ็นได้เลยค่ะ ตกลงแค่นี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ